ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาวัดสามปลื้ม นับเป็นวัตถุมงคลที่พระพุทธาจารย์มาได้สร้างขึ้นในยุคแรกๆ เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในวาระที่ท่านเจ้ามา มีอายุครบหกรอบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พุทธลักษณะองค์พระปฏิมาประทับนั่งสมาธิแบบขัดลาภ บนฐานอาสนะบัวเกี้ยง ฐานล่างบานกว้างออก หล่อแบบลอยองค์ก้นกวง เป็นพระเนื้อโลหะผสมวรรณะ น้ำตาลอมแดง ส่วนมากมักลงชาติปิดทอง ซึ่งทำให้แลดูสวยงามยิ่งขึ้น พระพุทธจารย์มา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าท่านเจ้ามา เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่เจ็ดแห่งวัดจักรวรรดิหรือวัดสามปลื้ม ท่านเกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ ที่อำเภอสามเพ็ง หรืออำเภอสัมพันธวงศ์ในปัจจุบัน เมื่อเจริญวัยขึ้น บิดาตั้งชื่อว่ามา เมื่อเติบใหญ่ นายมาเป็นคนดุคนจริง และเป็นนักเลงใหญ่ไม่กลัวคน มีคนเกรงกลัว และมีคนมีพวกมาก เมื่อคนเห็นนายมาก็จะพูดว่าเจ้ามาแล้ว คำว่าเจ้ามาแล้ว ต่อมาภายหลัง เมื่อท่านบวชเป็นพระภิกษุ คนก็ชอบเรียกกันว่าท่านเจ้ามา ท่านได้อุปสมบทที่วัดจักรวรรดิ ได้ศึกษาพระธรรมและเรียนวิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉาน จากนั้นได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขา และได้เล่าเรียนพุทธาคมจากสำนักวัดต่างๆ จนมีความแก่กล้าในพุทธคมอย่างยิ่ง ท่านเจ้ามา นอกจากจะเป็นผู้ได้รับการสืบทอดตำราการสร้างพระกิ่งชัยวัฒน์โบราณสมัยอยุธยาในเข้ามาสู่เมืองไทยในยุคสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยหลักฐานท่านได้รับการตกทอดมาจากสมเด็จกรมพระยาปรมานุชิตชิโนรส ท่านเจ้ามาได้เป็นผู้ก่อกำเนิดตำนานพระชัยวัฒน์อันยิ่งใหญ่แห่งเมืองไทย และท่านเคยมีดำริจะจัดสร้างพระกิ่งตามตำรับเดิมที่รับการตกทอดมา เมื่อท่านอายุครบ แปดสิบ ปี แต่ท่านได้มรณภาพลงก่อนในวัยอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ทำให้ตำราดังกล่าวตกไปอยู่กับลูกศิษย์ของท่านคือ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ และตำนานพระกิ่งอันยิ่งใหญ่จึงก่อกำเนิดที่วัดสุทัศน์ตั้งแต่นั้นมา นอกจากคุณวิเศษมหัศจรรย์ในพระชัยวัฒน์ที่ท่านปลุกเสกด้วยพุทธาคมอันแก่กล้าแล้ว ในทางปฏิบัติท่านเป็นพระเถระที่เอาใจใส่ในวิปัสสนาธุระและนวกรรม นับตั้งแต่เป็นพระภิกษุหนุ่มจนถึงมรณภาพ ทำให้ชื่อเสียงกิตติคุณมาสู่วัดอันอเนกอนันต์ดังปรากฏว่ามีผู้เคารพนับถือ ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ห้า ตลอดถึงเจ้าขุนมูลนาย จนมาถึงประชาชนทั่วไป และเมื่อท่านถึงแก่มรณภาพ พระสงฆ์สวดพระอภิธรรมประจำหนึ่งสร้าง มีกำหนดหนึ่งเดือน เป็นพระเกียรติยศอย่างยิ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่